ก้อยยกลูกสาวเป็นของขวัญครบรอบแต่งงาน สาม ปีที่แสนพิเศษ พร้อมเปิดคลิปโมเมนต์พ่อลูกพ่ออบอุ่นละมุนมาก ก้อยรัชวินเปิดคลิปตูนบอดี้สแลมคุยกับลูกสาวในท้อง เผยเป็นของขวัญครบรอบแต่งงาน สาม ปีที่แสนพิเศษ เผลอแป๊บเดียวก็แต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกันมานานถึง สาม ปี และกำลังจะกลายเป็นคุณพ่อแม่ ลูกสองในอีกไม่กี่วันนี้แล้วสำหรับตูนอธิวราหรือตูนบอดี้สแลม และก้อยรัชวิน ซึ่งล่าสุดวันนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวก้อยก็ได้ออกมาอวดโมเมนต์สุดอบอุ่น ด้วยการโพสต์คลิป ขณะที่หนุ่มตูนกำลังพูดคุยกับลูกสาวในท้อง พร้อมกันนี้ ก้อยรัชวินก็ได้เขียนแคปชั่นบรรยายว่า No words can describe how lucky I am to have you in my life. I'm so grateful for all you have done for me. thirteen years that we have been together and three years of being married. Now our family is going bigger. We are soon to be father and mother of two beautiful sons and daughter. Thanks for everything. I love you very much, my hubby. You are my home. วันครบรอบแต่งงานปีนี้คงไม่มีของขวัญอะไรพิเศษไปกว่า การที่ลูกสาวของเรากำลังจะลืมตาดูโลกในอีกไม่กี่วันนี้ แม่ดีใจที่มีพ่อ และรู้สึกขอบคุณทุกๆอย่างที่พ่อๆทำให้พวกเรานะคะ รู้ว่าพ่อทำงานเหนื่อยมากๆ แม่จะทำหน้าที่ของแม่และภรรยาให้ดีที่สุดทุกครั้งที่พ่อกลับมาบ้านของเรานะ Happy Three Year Anniversary ยี่สิบแปด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสาม Hashtag Together Forever เค ที และต่อมาสาวก้อยก็ได้เปิดภาพย้อนวันวานพร้อมกับเผยแคปชั่นว่า ยี่สิบแปด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสาม รูปที่วนกลับมาทุกๆปี ดูกี่ครั้งก็มีความสุข Happy Three Years Anniversary I love you with all my heart Hashtag Together Forever เค ที ท่ามกลางเหล่าแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความอบอุ่นปนละมุนของพ่อตูน พร้อมกับอวยพรวันครบรอบแต่งงานให้กับทั้งคู่กันอย่างคับคั่ง ขอบคุณอินสตาแกรมรัชวินวงศ์